ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็
เราพบกันอีกแล้วนะคะ
กๆค่ะ
เป็น
ในคลิปนี้
ค่ะ มีอะไรคะ
อ่าใช่ไหมคะอ่าคุณครูชื่อคุณครูนุจรีจันคูนะคะครูติ้งนะคะ
อ่าคุณครูชื่อคุณครูนฤมลปฐมรักษ์นะคะ หรือว่าคุณครูมนค่ะ
ค่ะคุณครูชื่อโชติชามาริทองนะคะหรือคุณครูปูค่ะ
วันนี้เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องการกักน้ำ
ค่ะ
ค่ะอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะครูปู
เออ มีอะไรบ้างคะ
แก้วค่ะแก้วใสนะคะ
ค่ะ
แก้วใส
ค่ะ
อะไรอีกคะ กระดาษค่ะเด็กๆค่ะเป็นต้องเป็นรูปทรงอะไรคะครูติ้ง
ค่ะ สี่เหลี่ยมค่ะ
สี่เหลี่ยมนะคะ
ค่ะ
โอเค แล้วอะไรคะ
สี่เหลี่ยมจะเป็นลักษณะแบบไหนคะเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
อ่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีมุมสี่มุม
มีมุมสี่มุม
แล้วก็ทุกด้านเท่ากัน
อ่านับสิคะหนึ่งสอง
ใช่ค่ะทุกด้านเท่ากัน
สามสี่ด้าน
ถ้าเกิดว่าเอียงได้ไหมคะครูปู
เขาเรียกว่า
ไม่ได้นะ
สี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะอ่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
มาค่ะ ดีค่ะ
อันต่อไปอะไรคะแก้วน้ำ
นี่ขาดไม่ได้เลยนะคะน้ำ
น้ำที่อยู่ในกระมังใสๆเรานะคะเอ๊ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราทดลองเนี่ยค่ะครูติ้งค่ะ
ค่ะ
ทำไมเรา สังเกตนะคะ
สงสัยเนาะ
ทำไมแก้วมันไม่เท่ากันล่ะคะครูครูปูค่ะ ของครูปูครูมน ครูติ้งอะค่ะ
เอ้าก็ตามขนาดความสูงมั้งคะเนี่ย
เหรอคะ
ค่ะ
เอ๊ะ
แต่ดูนะคะว่ามันจะเกี่ยวกันไหมว่าความสูงกับ
อืม
ความสูงอันนี้แก้วสั้นกับแก้วยาว
กับแก้วแก้ว ใช่
ในการทดสอบใช่ไหมคะทดลอง
อ่า ดูนะมันห่างกันเยอะเลยนะคะเด็ก
ใช่ค่ะ
ว้าว
อืม
ว้าว อ่าแก้วสั้นที่สุดอ่า
อืม แล้วกิจกรรมนี้เราอยากรู้อะไรบ้างคะครูติ้งค่ะ
เอ๊ะครูติ้งสงสัยอีกแล้ว
ที่ทำเนี่ยครูปู ค่ะ
ถ้าที่บ้านคุณครูติ้งไม่มีแก้วอย่างเงี้ย แก้วเขาเรียกว่าแก้วเขาเรียกว่าแก้ว
อืม พลาสติกเหรอคะ
แก้วใสอย่างเงี้ย
แก้วกระ แก้ว
แก้วใส
แต่ที่บ้านมีเฉพาะแก้วพลาสติกนี้ใช้ได้ไหมคะครูมน
กระเบื้อง
แก้วพลาสติก ก็น่าจะใช้ได้นะคะครูติ้งครูปูว่าไงคะ
แต่ คิดว่าไม่ไม่น่าจะใช้ได้นะคะเพราะว่าเออ มันจะบุบมันจะมี
ในขั้น
เขาเรียกอะไรมันจะเคลื่อนมันจะบุบมันจะบี้ได้
อืม มัน
มันจะ
นะคะ
จะยุบมันจะยุบตัวมันจะยุบตัวลงไปเพราะว่าขั้นตอนของเราก็จะมีการที่จะบรรจุน้ำแล้วก็กดลงที่มือ
ซึมหรือมันยุบใช่ไหมคะยุบตัว
ใช่ตรง
ฉะนั้นอุปกรณ์ที่มันนิ่มมันละเอียดและไม่แข็งแรงจะไม่เหมาะนะคะ
อืม ไม่แข็งแรง
ไม่เหมาะกับการทดลองนี้
เด็กๆฉะนั้น
อืม
นะคะ
ก็เลยเลือกแก้วน้ำที่มีความแข็งแรง
แข็งแรงแข็ง
แข็งแรง
และก็ใส
แรง
ใส
ใส
เพื่อจะให้เห็นวัตถุที่อยู่ด้านใน
เห็น
เด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
เริ่มการทดลองกันเลยค่ะ
อ่า อ่าเราเริ่มตรงที่ว่าเดี๋ยวครูติ้งอ่ะครูติ้งใจดีครูติ้งจะยังไม่ทดลองเดี๋ยวจะให้คุณครูปูกับคุณครูมนลองทำ
มาค่ะ เอ๊ะ คุณครูปู
นะคะ
อ่ะ
คุณครูมนเริ่มทำอะไรก่อน
ตอนนี้
อ่าคุณครูติ้ง
คะ
เอ๊ะ เราจะต้องใช้แก้วน้ำนี้
อ๋อ ครูติ้งตวงให้ดีกว่า
อ๋อ
อ่าคุณครูติ้งจะตวง
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดู
อ่าครูติ้งมีที่ตวง
ถ้า ครูติ้งตวงให้ขนาดน้ำที่เติมลงไปเท่ากันกับครูปูอ่ะครูปู
เดี๋ยวครู
วางบนนี้ขอบนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวครูปูเอาเปรียบ
นะคะให้เท่ากันนะคะ
อ่า
เด็กๆค่ะดูนะคะ
ครูติ้งจะมาไปแล้วเนี่ยเพื่อที่จะวัดให้มันเท่ากัน
แก้ครึ่งแก
แค่ครึ่ง้แก้วอ่า
ว อ่ะ คุณครูคุณครูมน
ชี้ไว้ก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวนะ
จ้ะ
เดี๋ยวนะ
โอเค ครึ่งแก้วนะคะเด็กๆหาดูนะคะของครูมนเป็นแก้วเล็ก
อ่าของจริง
ใช้ครึ่งแก้วเหมือนกัน
ดูนะคะ
อ่ะ
เท่ากันขนาด
ของครูปูบ้างนะคะ
คุณครูติ้งเป็นคนยุติธรรม ก็เลยให้เป็นคนตวงดีกว่า พอไหมเนี่ย
อ่ะ
อ่าลองเทียบ
เท่ากันค่ะเดี๋ยวเทียบนะคะ
เราเราใช้แก้วนั้นตวง
โอเค
โอเค ได้ค่ะแต่นี้
อันอันนี้อาจจะสูงกว่าเพราะว่าของสั้นอันนี้
กว้าง
อาจจะ
ความกว้าง
อ่าใช่ใช่
ของแก้วสั้น
แต่ปริมาณเท่า
เออ
แต่ปริมาณเท่ากัน
ใช่กว้างกว่าใช่
ใช่ไหมคะคุณติ้งคะ
แล้วเราก็ทำการอะไรคะ
ความสูงกว่า
อ่ะปิดนะคะใช้กระดาษปิดบนฝาแก้ว
อ่าหลังจากนั้น
ปิดตรงริมๆได้ไหมคะ
อืมถ้าปิดริม น้ำมันก็ มันอาจจะเกิด
อ่ะ
การหกกันไหลขึ้นค่ะคุณปู
มีครูปูถามว่าถ้าปิดแค่นี้ได้ไหม เอ๊ะน้ำน้ำที่อยู่ด้านในถ้าเราคว่ำมันก็จะเป็นไงคะครูปู
ได้ไหมคะ ด้านใน ไหลออกหกออกมาค่ะ
หกเนาะฉะนั้นเราปิด
ให้อยู่กึ่งกลางนะคะ
ให้มันสนิท
ให้อยู่กึ่งกลางให้สนิทใช่ไหมคะ
กลาง
ใช่ค่ะแล้ว
อ่
อ่ะ
เรากดแน่
า
แล้วเราเด็กๆคะ
อ่าเอาก่อนมาลองลองค่ะเอากระดาษลงไปค่ะ
พร้อมกันนะคะ คุณครูมนปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ
อ่าคุณครูมนเตรียมกดให้แน่นๆหนึ่ง
ครูปูค่ะ อ้าว
สองสามหงายขึ้นค่ะปะ
เออเออ
ทิ้งไว้คุณยิ่งจะนับยี่สิบแล้วค่อยๆ
ๆอ่าปล่อยจะปล่อยมือยังคะ
ปล่อยมือ
อ่ะมาตรงนี้เลยค่ะครูปูค่ะ
อ่ะปล่อยมือที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะคะ
ตรงกระมังนะคะ
ที่อยู่ด้านล่างออกเดี๋ยวคุณติ๊กนับก่อนหนึ่ง
สอง
สองสาม
ว้า
ว้า
ว
วว้าวว้าวว้าวใครจะ
ว้าวเด็กๆคะ
ใครจะแข็งแรงใครจะแข็งแรงใครจะแข็งแรงเออ
เด็กๆดูนะคะ ว่าแก้วใบไหน น้ำ
ใบ
จะไม่หก
อ่าลักษณะ
ไม่ไหลออก
ลักษณะใบแรกก็จะเป็น
ใบแรก
อ่าพื้นที่ปากกว้าง
ปากกว้าง
อ่าสั้นแต
แก้วสั้น
่ แต่พื้นที่จัดเก็บเนี่ยเยอะกว้างแต่อันเนี้ย
เยอะใช่ไหมคะ
เป็นแก้วยาว
ยาวสูง
พื้นอ่าสูงความสูงเนี่ยได้เปรียบเนาะ
ค่ะ
อ่าแล้วอันเนี้ยพื้นที่ในการจัดเก็บจะน้อยกว่า
จ้ะใช่ค่ะ
ค่ะ ดูนะคะสังเกตใครจะแข็งแรงและดึงกระดาษอันนี้
ดูนะ
อย่างนี้ครูติ้งขาอยากรู้จังถ้าเราเอานาฬิกามาจับเวลา
สุดค่ะ
ว่าของใครจะอยู่ได้นานที่สุดใช่ไหมคะกระดาษจะไม่หล่นลงมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วน้ำก็จะไม่ไหลออกใช่ไหมคะครูโบ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออเราต้องมีนาฬิกาจับเวลาใช่ไหมคะแต่วันนี้เป็นไงคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืมเราจะ
เออเราใช้วิธีจับอ่านับในใจเอาดีกว่า
ใช่ค่ะ
นะคะ นะคะเมื่อกี้ผ่านไปแล้ว
อ่ะดูดูความอดทนแล้วกันดูความ
ความอดทน
ดูที่กระดาษดีกว่าเนาะ
ดูที่กระดาษเป็นยังไงคะ
ว่ากระดาษใครจะหลุดก่อนกัน
เราคุณติ้งสังเกตตรงก้นดีกว่าไหม
อ่ะสองเอา
อ่า
เอาค่อยๆยกขึ้นค่ะ
โอ้โห
ว้าว
กระดาษเราจะใช้กระดาษ
แข็งแรงแข็งแรง
เอ สี่ ได้ไหมคะ
เอสี่รู้สึกว่าเอ
กระดาษเอ ส
สี่มันจะบางไปนิดนึง
ี่ อ่ะ
แล้วมันจะ
อ่า
บาง
อ่อน
บางมันจะอ่อนนุ่มมันซึ่งไม่เหมาะฉะนั้นกระดาษที่ใช้จะเป็นกระดาษที่กระดาษเทาขาวหรือหนานิดนึงนะคะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะเป็นกระดาษร้อยปอนด์ที่หนามีความหนา
เออกระดาษร้อยปอนด์ หรือกระดาษเทาขาวกราฟเทาขาวนะคะที่หนา
นะคะแข็งนิดนึง ค่ะกระดาษการ์ด
อ่า
อ่ะคุณติ้งค่ะเดี๋ยวถามอีกนิดนึง
ค่ะ
ถ้าเป็นแผ่นใสล่ะคะพลาสติกได้ไหมคะเอามาปิดแทนกระดาษได้ไหมคะครูปู
อ๋อ แผ่นใสแผ่นใสจะมีความลื่นหรือเปล่าคะแผ่นใส
ลื่น
มันเป็นพลาสติกทำจากพลาสติกเนาะมันจะมีการลื่นตัว
อืม ค่ะ
ซึ่งจะทำให้การยึดติดการอะไรเนี่ยลำบากเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็
แสดง
ยึดติด
อันนี้น้ำเขา
ว่า
อะไร
ช่วยเพราะสังเกตว่ามีน้ำอยู่รอบๆขอบแก้วเลยนะคะกำลังเนี่ยเขาเขาเหมือนจะ
เดี๋ยวนะคะ เออ
เหมือนเขาดึ
ซึมออกมาแต่เขาก็ยังไม่ออก
เหมือนเขามี
ใช่ค่ะ
อ่าเหมือนเขามีพลังเลยเนาะ
เหมือนเหมือนความ
เนี่ยเหมือนเขา
อ๋อช่วยกัน
เหมือน
เหมือน
ดึงดึงดึง
น้ำซึม
เหมือนอยู่ตรงขอบตลอดเลย
ดึงเออ
เหมือนน้ำซึมอยู่บนผิวกระดาษนะ
เนี่ย
อ่า
คะใช่ไหมคะ
แล้วใต้ก้นมันมันจะมีความโค้งเหมือนเหมือนมีอะไรดันเข้าไปเลยนะคะ
บุ๋มบุ๋มใช่ไหมคะ เหมือน
บุ๋ม
อ๋อ
เนี่ยมีบุ๋มบุ๋มเข้าไปเหมือนจะเข้าไปในแก้วนะคะ
บุ๋มบุ๋มบุ๋มเข้าไปใน ปากแก้วเลยในปากแก้วที่มีน้ำนะคะ
เออ
เหมือนมันมัน
นี่
แสดงว่า
บุ๋มยุบเข้าไปด้านในแต่
สิ่งที่
พื้นที่ที่อยู่รอบ
อยู่รอบ
อืม
นอกก็จะอยู่คงสภาพเดิมของกระดาษค่ะ
ใช่ไหมคะด้านล่างใช่ไหมคะ
ๆแล้วแสดงว่าที่มันบุกอะไรมันดันนะคะ
มันน่าจะเกิดจากเจ้าใน
ว้าวนี่นะ พอเราเอียงปุ๊บ
อ่าแรงดันของอากาศอยู่ในแก้ว
ในใน ในเออในในแก้วเราก็รู้แล้วว่า
อุ้ย
ตอนที่เราเทมีครึ่งหนึ่งที่มีอากาศอยู่ข้างในเพราะว่า
มีอากาศด้วย ว้าว
อ๋อ
เด็กๆคะเป็นไงคะเราจะเห็นได้ว่าเกิดอะไรขึ้นคะคุณติ้งหลังจากที่
เออ อืม มันอดทนอยู่ตั้งนานเนาะมันแข็งแรงมันแบบดึงไว้ตั้งนานแสดงว่า
หลัง ค่ะ กระดาษ
อ่า น้ำกับอากาศที่อยู่ด้านในเนาะ มันที่อยู่ด้านในมันมีการ
ดัน
ดึง
ค่ะ
ดึงแต่มันมีระยะเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดึงหรือดูดกระดาษขึ้นมามันมีระยะเวลาในการดึงดูดนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะจะเห็นได้ว่านะคะกิจกรรมของเรานี่เนาะ
ฉะนั้น
อ่ากักน้ำไว้ได้ นะคะที่ทำอะครูปู
กักน้ำไม่ได้
เราใช่ใช่เราจะเห็นได้ว่าอากาศของเราอ่ะมันจะมีอยู่ในแก้ว
ตักน้ำไม่ได้เพราะว่า
อืม
ที่กระดาษไม่หลุดไม่หล่นลงมาน้ำไม่หกออกไม่ไหลออกเนี่ย
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าแรงดันอากาศที่อยู่ในแก้วเนี่ย จะดูดให้กระดาษติดอยู่กับพื้นผิวน้ำในในแก้ว
อืม
ใช่ไหมคะพอต่อจากนั้นแล้วเป็นไงคะที่จะหล่นออกมาแสดงว่ากระดาษของเราถูกดูดซึมด้วยน้ำ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเอะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณติ้งสงสัย
ใช่ไหมคะ อืม
อันนั้นใส่น้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะเสร็จน้ำ
คราวนี้แก้วเปล่าลองดูซิคุณติ๊กจะทำ
อืม เดี๋ยวนะคะ อ่ะลองทีคะ
ดูซิว่า
อันนี้แก้วเปล่านะคะเด็กๆดูนะคะ
ไม่ใส่น้ำเลย
ไม่มีน้ำค่ะ
แก้วเปล่า อ่าแล้วเรามีกระดาษครูติ้งก็จะทำเหมือนครูปูกับครูบน
จะดูดไหมคะมันจะดูดไหม
ดูซิ
ได้ไหมคะ
ค่อยๆนะคะ
ค่อยๆดึงออก
ว้าวมันไม่ติดเลยอะค่ะ
ไม่ติด
มันไม่ติด
แสดงว่าอันที่เป็น
อ่า
ที่มันดูด
ปัจจัยที่มันสามารถที่จะดูดกระดาษไว้นานๆ
ดูดกระดาษไว้ปิดให้แน่น
แล้วกั้นน้ำไม่ให้ไหลลงมาก็คือ
ก็คือ
ในนั้นก็จะมีปัจจัยที่ทำให้การดูดก็คือน้ำกับ
น้ำกับอากาศ
ที่อยู่ด้านใน
แต่
อากาศที่อยู่ด้านนอกก็ดันอยู่เพราะว่าเราเห็นว่า
ค่ะ
เออ
ข้างใต้มันจะนูนใช่ไหมคะอากาศข้างนอกก็อยากจะดันเข้าไปอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะมันดูดขึ้นมา
ค่ะ
เออ
อากาศข้างในก็ดันออกแต่ยังมีน้ำคอยดูดซับ
ไม่ให้
ไม่ให้มันหล่น
ไหลหล่นออกมาไหลหก
เออ
ใช่
ออกมาแต่อีกนิดนึงค่ะครูติ้งค่ะครูปูค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อยากรู้ว่าเมื่อกี้เราน้ำครึ่งแก้วนะคะเด็กๆแต่ถ้าเป็นน้ำเต็มแก้วแล้วคะ
ค่ะ อ่ะลองดูซิ
ได้ไหมคะอันครูปูกับครูติ้งทดสอบนะ
อ่าแก้วเท่ากันนะครูปู
แก้วเท่ากันนะคะคุณครูมนอยากรู้
อ่ะครูมน
เอา
ถ้าน้ำเต็ม
ตวง
ครูมนตวงใส่ให้เต็มแก้วเลยลูก
แก้ว นะคะท่าน
เอาเอาเอาเกือบ
อันนี้แก้วเราเท่ากันนะคะ
แก้วเท่ากันใช้ตักเลยค่ะ
ตักเลยเท่ากัน อ่าตักเลยนะคะ
อ่ะแล้วเติมให้หน่อยค่ะ
อ่าเราชนกัน
อ่า ขอเป็นค่อนเกือบเต็มนะคะทั้งสองแก้วนะคะ
เอาขอขอหน่อย
กระดาษอยู่นั่นอ่าได้ค่ะ
อ่า
ได้เลยค่ะคุณครูมนสงสัยค่ะอยากรู้ค่ะเด็ก
ครูมนเป็น ครูมนอ่ะดูนะ
ๆค่ะ
เฮ้ยครูปูเท่ากันวะเนี่ย
เออ
อ่าดูนะ
เต็ม
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่ต้องเต็ม
ไม่ต้องเต็มปิ่มปิ่มนิดนึงโอ้
ไม่ต้องเต็มมากค่ะครูปูเอาแค่ให้เหลือ
อ่าครูปูครูปูเอาเปรียบหรือเปล่าวะเนี่ย
ไปนิดนึง เอาเหลือนิดนึงค่ะเหลือพื้นที่ไว้หน่อยนึงนะคะเด็ก
อ่าครูปู อ่าครูปูอย่างนี้
กระดาษกระดาษค่ะกระดาษ
ๆกระดาษค่ะนู่นค่ะกระดาษ
กระดาษกระดาษกระดาษค่ะโอเค
อ่ะ เดี๋ยวนี้นะคะเด็กๆค่ะมา
วันเดือนปีอ่าดูนะคะ
พร้อมนะคะเดี๋ยวคุณครูมนจะนับนะคะ
อ่า
one two three
ปั๊บ
หนึ่งสองสามปล่อยค่ะ
ว้าวเด็กๆคะสังเกตนะคะเมื่อกี้ของแก้วของเราน้ำแค่ครึ่งแก้วแต่ตอนนี้น้ำเต็มแก้ว
ครูปูครูปูไม่จับอย่างเงี้ยไม่เห็นเลยว่าของครูปูเป็นยังไงอ่ะ
ค่ะ เอ๊ะ เออ
โอ้โห
ว้าว
โอ้โห
เห็นไหมแสดงว่าถ้ามีวัตถุโดนที่กระดาษก็
โอ้โห
กระทบ
สามารถ หลุดออกมาได้เร็วขึ้นนะคะ
ไหลน้ำไหลหกออกมาเลย
การเคลื่อนที่เหมือนกัน
อืมได้เห็นคะ
อ๋ออ๋อมีส่วนสำคัญ
ก็มีส่วน อ่าครูติ้งเนี่ยรู้วิธีการแล้วว่า ถ้ามันสมดุลระหว่างข้างบนข้างล่างก็คือให้จับตรงนี้
ค่ะ ให้
อ่า
จับตรงก้นแก้ว
ค่อยๆ แต่ครูปูตอนแรกครูติ้งเหมือนแบบ ลองครูปูครูปูจับอย่างนี้
อ๋อครูครูปูก็
อ่ะครูปูก็
อ่าจับขอบกำแน่นเลย
อ่าเลยเลยเลยลองทักครูปูว่าเปลี่ยนวิธีการครูปูเริ่มขยับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ขยับแก้วค่ะ
ขยับมือ
ขยับเอียงซ้ายเอียงขวาค่ะ
เอียงซ้ายเอียงขวาน่ะนะ
ว้าว
เราก็หล่นเห็นไหมคะ
เห็นไหม อ่าหลงกลครูติ้งแล้วอ่าแสดงว่าเป็นไงคะ
อ่า ค่ะ อืม เห็นไหมคะว่าน้ำที่เต็มแก้วทั้งสองใบที่ระหว่างครูติ้งกับครูปูนะคะ ลองทดสอบดู มันก็สามารถเป็นไงคะ
ที่จะ
เก็บกักน้ำได้เหมือนกัน
อ่าเก็บกักน้ำ
แต่
เหมือนกัน
ได้แล้วก็สามารถมีแรงดึงดูดของอากาศที่จะดูดกระดาษขึ้นไป
ค่ะ ดูดกระดาษให้ติดสนิท
แต่เมื่อกี้มันไม่มีอากาศอยู่ในแก้วนะคะมันมีน้ำแต่มันอยู่ได้ยังไงอะคะในเมื่อข้างในก็ไม่มีอากาศ
อ่า อุ้ย ครูปูลืมไปหรือเปล่าครูติ้งบอกว่าเฮ้ยมันยังเหลือพื้นที่นิดนึง
เราจะมีพื้นที่ค่ะครูปูขาตรงขอบนิดนึง
อืมค่ะนิดนึงนิดนึง
เพราะฉะนั้นอากาศก็จะอยู่ในแก้วในส่วนหนึ่งนิดเดียว
อ๋อแต่ถ้า
ก็คอยดูดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอากาศมันจะดันกระดาษให้
ใช่ค่ะ อ่ะ เออ
อากาศ
ปิดสนิทแน่นไม่ให้น้ำหกออกมา
อากาศข้างนอกก็ดันเข้าอากาศ
เออ
ใช่
ข้างในก็ดันออกมันก็เลยดูดกันไว้ใช่
ออกค่ะ
อ่าแต่
ดูด
ไหมคะ
ถ้าแต่ถ้ามันไม่มีพื้นที่บ้างอะคุณติ้ง
กระดาษที่ปิด เออแล้วถ้าเต็มไม่มีพื้นที่นะคะ
คุณติ้งจะอยากทำอีกแล้ว
อีก อีกอีก อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อ้าวไม่ต้องมีเลยนะฉันล้นเลยนะอ้าว
โอเคนะคะ
นี่นะคะ
โอเค
ปั๊บปั๊บกระดาษมันอ่อนค่ะ
มันใช่ มันเปียกแล้ว โอเค ไม่เป็นไรค่ะ
อ่า
เด็กๆคะเปียกก็ไม่เป็นไรค่ะ
อ้าวช่วยหน่อยค่ะคุณปูหนึ
ดูซิว่ากระดาษเปียกจะ
่ง
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวอีกนิดนึง
ทำได้ไหม
สอง
คุณครูบุญช่วย
ปั๊บ
ดูนะคะว่ากระดาษเปียกจะกักน้ำไว้ได้อยู่ไหมคะ
เออ อันนี้
น้ำล้นด้วยนะคะน้ำล้นแก้วด้วยนะ
น้ำนะคะ น้ำสนิท หมายถึงว่าน้ำเต็มแก้วล้นแก้ว
ไม่ไม่มีพื้นที่ให้อากาศ
ไม่มีพื้นที่อากาศอยู่ในแก้วเลยนะคะครูปู ถูกไหมคะ แล้วกระดาษของเราทดสอบของเราก็คือเป็นกระดาษที่เปียก
ค่ะ
นะคะจะเกิดอะไรขึ้น
โอเค
ว้าว
มันเกิดจากอะไรอ่ะ
เกิดจากอะไร
มันยังเหลือ
แสดงนี่นี่นี่ดู
อ๋อ
อากาศเขา
ดันขึ้นอากาศดันขึ้น
ดันขึ้น อากาศข้างนอกเขาดันไว้ตลอด
อ่าแต่คุณครูปูครูติ้งสังเกตครูติ้งครูติ้งขี้โกงครูปูครูติ้งพยายามเอียงมือข้างหนึ่งให้น้ำ
ค่ะ อ๋อ ให้น้ำมันไหลซึมออกมาทีละนิด
ไหลออกมาซึมออกมา มันก็เลยมีพื้นที่ข้างบนอีกนิดนึ
ค่ะ พื้นที่อากาศยังมีอยู่ค่ะเด็ก
ง อ่าฉะนั้นถ้ายังมีพื้นที่ที่อากาศสามารถ
ๆค่ะ
อยู่ได้มันก็สามารถที่ถึงจะล้นน้ำที่อยู่ด้านในก็มันไหลซึมออกมาอย่างเงี้ยพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีอากาศอยู่
ยัง ค่ะ
อากาศข้างบนอากาศข้างล่างดัน
มันก็เลยทำให้กระดาษ
ข้างบนดูดขึ้นไปอากาศข้างล่างดันมันก็เลยทำให้กระดาษเป็นไงคะ
ปิดสนิทแน่นอยู่
อยู่ อยู่โพรงแล้วก็ยึดติด
ค่ะ
ดึงดูดดูดขึ้นไปดูดผลักขึ้นไป
ดันขึ้น
ดูดข้างบนขึ้นไป
ค่ะ
อ่าข้างล่างก็ดันขึ้นไปใช่ไหมคะค่ะแสดงว่าเป็นไงคะครูปู
ค่ะ
สรุปว่า
นะ
อากาศ
สามารถกัก
อืม
มีส่วนที่จะทำให้อ่า
มีแรงดันนะคะ อากาศมีแรงดันทำให้ กระดาษ กระดาษที่กักน้ำไว้ไม่ ไม่หลุดออกมาได้ง่ายๆนะคะ ถ้าไม่มีปัจจัยอย่างอื่นในการมากระทบให้น้ำมันไหลออกหรือเคลื่อนแก้วไปมานะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นการกักน้ำของเราในที่นี้ปัจจัยที่ทำให้มันสามารถกักน้ำได้คืออากาศ
ค่ะ
นะคะ อากาศมีส่วนที่
สำคัญ
สำคัญมีส่วนที่ทำให้การกักน้ำของเราในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จก็คือเราสามารถกักน้ำได้ก็คืออากาศช่วยเหลือในการผลักและดูดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
กิจกรรมนี้เป็นไงคะ สนุกมากค่ะ
ค่ะ
นะคะ ครูติ้งกับครูปู
ค่ะ ค่ะ
เด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ
อ่ากิจ เข้าใจนะคะ
อ่า
วันนี้
วันนี้
เราทั้งสามคน
ค่ะ
ก็กิจกรรมหน้าเราค่อยพบกันใหม่นะคะ เด็กๆค่ะ วันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ
คลิปนี้ขออยู่เพียงแค่นี้นะคะโอกาสหน้าเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ขอหยุดแค่นี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะโอกาสหน้า สวัสดีค่ะเด็กๆทุกค นค่ะ
บ๊ายบา ย